นี่เลยครับ วันนี้ยำกบครับยำเองกินเองครับ วันนี้ยำกบทุกอย่างอยู่ในคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆฝนตกวันนี้ทั้งวันแหละ ได้กบมาสองตัวเลยยำเลยครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนี่ยครับยำกบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมา เช้านี้อากาศฝนตกทั้งวันครับ วันนี้นี่ครับ ได้กบมาสองตัวใหญ่ ๆ เลยครับฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนเนี้ย ป่านนี้ยังไม่หยุดเลยครับนี่ ได้กบมาสองตัว เนี่ยครับ ต้มต้มแล้วต้มเรียบร้อย วันนี้จะยำกบครับ มาเรามากินยำกบครับ อันดับแรกนะยำกบก็ต้องแกะเอาเนื้อมัน แกะเอาแต่เนื้อมันนะครับ นี่เลย เรียบร้อยครับเพื่อนๆแกะเอาแต่เนื้อแบบนี้เลยครับไปตอนนี้ลงมือเลยยำ นี่เลยครับ หลังจากเราแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เลย พริก พริกนี้เป็นพริกแห้งคั่ว กับหัวหอมกระเทียมคั่วให้หอมเลยนะครับพริกแห้งใส่ลงไป มะนาว มะนาวใช้ลูกหนึ่ง อืม อืม ปลาชูเพื่อนๆนี่เลย หนึ่งช้อนสองช้อน สามช้อน คลุกเลยเพื่อนๆคลุกเลย ให้เข้าพริกเลย ยำกบ มีคนยืนหัวเราะอยู่ทางโน้นครับยำกบ เนี่ยครับนี่ถ้ามีมะม่วงใส่นะโอ้โหจะสุดยอดเลย ต้องใส่มะม่วงเปรี้ยวนะมะม่วงสามฤดู ฝนตกตก ได้กบมาครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย ได้ออกทุ่ง จับกบได้สองตัวเนี่ยครับกะละมังเบ้อเร่อเลยอ่ะ คลุกเรียบร้อยแล้วนี่เลยครับ หอมแดง อ่าต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนี่ครับอยู่ในนี่เลยมีลูกโดดด้วยนะพริกสวนใส่ลงไป เครื่องยำไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แบบบ้านๆกินง่ายๆครับ แต่รสชาติมันแซ่บมากครับเพื่อนๆ เนี่ย ยำกบนี่มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย แม่ยายไม่ให้กินนะยำกบเนี่ยจะได้ ญาติทางเมียนี่ไม่ต้องเรียกกินเลยยำกบอ่ะเสียดาย พริกแห้งคั่วกับกระเทียมโรยไป อ่ะมาดูเลยตอนนี้ ตะกล้อง มา นี่เลยครับ เป็นยำกบนาช่ำๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เลย ไปคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับยำกบไปไปลุยกันเลยครับไป